พญามหานิทรานาคราชใต้บาดาล เมื่อรู้ด้วยญาณวิเศษว่า คนรักเก่ากลับมาเกิดอีกครา จิตที่หลับไหลกว่าพันปี จึงพลันสะเทือน เขาแผลงฤทธิ์แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม นุ่งห่มผ้าแพรสีดำขลับดังราตรี แล้วขึ้นมาจากลำน้ำใหญ่ในคืนเพ็ญ กลางแสงจันทร์นั้น หญิงสาวชื่อบัวผัน เห็นชายแปลกหน้ายืนอยู่ริมธาร เขายื่นของบางอย่างให้ ทองคำลูกหนึ่งใหญ่เท่าฟักทอง ส่องประกายงดงามราวดวงอาทิตย์ยามอัสดง พญานาคราชตรัสด้วยเสียงอ่อนโยนว่า
หญิงเจ้าผู้มีศีล อย่าได้ตกใจเลย ของสิ่งนี้จงเก็บไว้เลี้ยงชีพเถิด ขอให้เจ้าอยู่โดยชอบ ประพฤติในศีลห้า อย่าล่วงกรรมชั่ว อย่าเบียดเบียนผู้ใด ชีวิตเจ้าจะไม่ขัดสน และจะได้พบข้าพเจ้าอีกครั้ง เมื่อศาสนาแห่งพระศรีอริยเมตไตรยพุทธเจ้ามาตั้งมั่นในโลก
บัวผันก้มกราบด้วยน้ำตาไหล รับทองคำไว้ด้วยใจปิติ ไม่คิดโลภ แต่สิ่งที่เธอจดจำได้ไม่ลืมคือ รอยยิ้มอันสงบนิ่งของชายผู้นั้น ก่อนจะจมหายไปใต้ผิวน้ำอย่างเงียบงัน ความรักแท้ไม่ได้จบลงที่กาย หากแต่ดำรงอยู่ในจิตที่ยึดมั่นในศีลและธรรม แม้จะต่างภพต่างภูมิ แต่ความผูกพันของเณรน้อยกับหญิงบัวผัน กลับกลายเป็นแรงศรัทธาให้ต่างฝ่าย ตั้งตนอยู่ในทางธรรม และตั้งจิตปรารถนาจะได้พบกันอีกครั้ง ในกาลแห่งพระศรีอาริยเมตไตรพุทธเจ้า